คุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ให้กำลังใจทัพฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยระหว่างการประชุมทีม พร้อมอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีและคว้าชัยชนะเพื่อแฟนบอลชาวไทย โดยมาดามแป้งประกาศอัดฉีดเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท หากชบาแก้วสามารถเอาชนะทีมชาติจีนและสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการการันตีสิทธิ์ไปแข่งขันศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ขณะนี้เจนจิราบุปผาและแพรพลอยหัวใจเพชรเป็นดาวซัลโวของทีม หลังยิงไปคนละสามประตู ตามด้วยดาริกาเพียรพายลุนที่ยิงไปสองประตู สำหรับโปรแกรมนัดสำคัญ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ ห้า ของโลก เตรียมพบกับจีน อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก ในวันพฤหัสบดีนี้ เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สนามกีฬาโฮฮอต ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอฟ ซี Asian Cup ขอบคุณภาพจาก Facebook FAThailand
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN